อายุ หกสิบ สามารถทำเลสิกและสมายได้หรือเปล่า อันนี้ตอบเลยว่าขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราตรวจตาแล้วเราพบเจออะไรบ้างที่ตานะคะ บางทีอายุ หกสิบ อาจจะเห็นว่าเลนส์มีความขุ่นขึ้นบ้างแล้ว หรือว่าเริ่มมีต้อกระจกแล้ว ซึ่งเราก็รู้ว่าการรักษาสายตาที่ทำให้คนน่ะ ไม่ต้องพึ่งแว่นเนี่ย เราสามารถทำงานบนกระจกตาหรือเลสิกหรือสมายเนี่ยได้ แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถทำงานที่เลนส์ได้ก็คือ ผ่าตัดต้อกระจกนั่นเอง ก็คือว่าเอาเลนส์ตาธรรมชาติออกโดยการสลายด้วยอัลตราซาวด์จากนั้นน่ะเหลือถุงที่หุ้มอยู่ก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากใช้แว่นนั้นเนี่ยอาจจะทำงานบนกระจกตาก็ได้หรือตาดำหรือบนเลนส์ก็ได้ ทีนี้พอคนอายุ หกสิบ เมื่อมาตรวจตาแล้วตรวจอย่างละเอียด ถ้าหากว่าเราพบว่าเลนส์ยังใสอยู่เลย ก็สามารถทำเลสิกและสมายก็คือทำงานบนกระจกตาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเลนส์นั้นมีความขุ่นแล้ว จัดการที่เลนส์เลยคือทำต้อกระจกเลยนั้นน่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเราอ่ะมีต้อกระจกแล้วแล้วเราไปทำงานบนกระจกตา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวเราก็ตามัวอีกอยู่ดี เพราะว่าต้อกระจกนั้นอาจจะขุ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตามัวขึ้นในเร็ววัน แล้วก็ต้องมาจัดการทำต้อกระจกอีกที ในการผ่าตัดต้อกระจกนะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมอะค่ะ เลนส์แก้วตาเทียมนั้นมีหลายอย่างมาก มีทั้งแบบ monofocal แล้วก็ multifocal trifocal รวมทั้ง อี ดอฟ ซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เราพึ่งแว่นน้อยได้เลยนะในอนาคต ฉะนั้นในการที่เราไปตรวจตาแล้วเราพบว่ามีต้อกระจกแล้ว อย่าเพิ่งกลัวจนเกินไป ถ้าเราอยากพึ่งแว่นน้อย เราลองคุยกับคุณหมอดูว่าตัวเราเองนั้นมีความเหมาะสมต่อการใส่เลนส์กลุ่มนี้หรือเปล่า คุณหมอเขาก็จะมีวิธีดู ถ้ามีความเหมาะสม คุณหมอแนะนำว่าทำได้ก็ลองเปิดตามองการใช้เลนส์กลุ่มนี้นะคะ สรุปในคนอายุ หกสิบ ถ้าเลนส์ใสดีอาจจะทำเลสิกได้ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าอีกไม่นานเราก็จะมีต้อกระจก ซึ่งจะทำให้ตามัวในอนาคต หรือจะเลือกที่จะไปผ่าต้อกระจกเลย ก็เป็นช้อยที่ดี เลนส์ในปัจจุบันนั้นมีมากมายที่ให้เราเลือกและพึ่งแว่นน้อยได้ ถ้าเราเป็นคนที่เหมาะสมในการทำนะคะ